สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราคามันนะครับ ผมส่งข่าวเนาะพี่น้องหลายๆท่านนะครับ เพิ่นก็ส่งข่าวมานะครับ ผมราคามันเนี่ยกำลังปรับขึ้นนะครับ หลายๆพื้นที่ปรับขึ้นก็อยู่ประมาณ 2 บาทนะครับ ผมตามร้านทั่วไปเนาะ แต่ว่าบางร้านก็บ่ทันได้ขยับนะครับ แต่ว่าบางร้านนะครับ เพิ่นก็มีทิศทางที่ดีนะครับ เริ่มขยับขึ้นแน่นะครับ ผมเริ่มขยับขึ้นแน่จักหน่อยแล้วนะครับ ผมเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ผม ก็ขอให้เพิ่นราคาให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับ 2 บาทก็ยังถือว่าดี คอยขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ หลายพื้นที่นะครับ ปรับราคาขึ้นนะครับ ผมปรับราคาขึ้น หรือว่าอาจเป็นในช่วงนี้นะครับ พี่น้อง เริ่มจะได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนะครับ หรือว่ามันนะครับบ่เข้าลาน หรือว่า เพิ่นก็เลยปรับราคาขึ้นดึงมันเข้าลานแน่ อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ก็ได้นะครับ ผมก็ยังดีครับ ผมขอให้เพิ่นปรับราคาขึ้นนะครับ พี่น้องที่เพิ่นจอบท่าถอนออกขายอยู่ก็มีหลายนะครับ ผม เพราะว่าก็ขอให้ได้ราคาดีๆครับ พี่น้องก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ผม คิดว่าน่าจะปรับขยับขึ้นสูงกว่านี้แน่จักหน่อยอยู่ดอกนะครับ ผมจะคอยขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในช่วงที่ประมาณปลายปีน่าจะขึ้นกว่านี้อยู่นะครับ ปลายปี 67 เท่านี้นะครับ ผม แสดงว่านะครับราคามันกำลังจะเริ่มดีขึ้นนะครับ หลายพื้นที่เริ่มปรับขึ้น แต่ว่าหลายพื้นที่นี่ทรงโตนะครับ ผมทรงโตนะครับ เพราะว่าหลายๆจังหวัดที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกนะครับ ข้อมูลนะครับ พี่น้องที่เขามาเบิ่งนำกันนะครับ เพิ่นก็บอกข้อมูลมานะครับ บางพื้นที่ก็บาท 80 บาท 85 อยู่นะครับ ผมหรือว่าบางพื้นที่ก็บาท 95 นะครับ ผมแต่ว่ามีบางพื้นที่ขยับขึ้นเป็น 2 บาทอยู่นะครับ ผมก็ถือว่าโอเคครับ เป็นสัญญาณที่ดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับเฮ็ดจั่งใดก็ขอให้ราคามันปรับดีขึ้นกว่านี้นะครับ ผม เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดยากเฮ็ดซ่าซะเหลือเกินนะครับ ผมลงทุนก็หลายนะครับ ราคามันก็บ่กระเตี้ยงขึ้นปานใดนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ ขอแต่ว่าขยับขึ้นแน่นะครับ ขยับขึ้นไปจักหน่อยนะครับ คอยขยับขึ้นก็ยังไคนะครับ บ่แม่นว่ามีแต่ยับลงนะครับ ผม ก็ดีใจนำหลายๆพื้นที่นะครับ เริ่มปรับขยับขึ้นแล้วนะครับ ผมเป็นสัญญาณที่ดีครับพี่น้องนะครับ ก็มาส่งข่าวเล่าเรื่องเกี่ยวกับราคามันนี่แหละครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดนะครับ ทางใดที่เพิ่นปรับราคาขึ้นก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาบอกข่าวเล่าเรื่องกันนะครับ ผมว่าเป็นจั่งใดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ฮู้จักนะครับ เร็วขึ้นนะครับ ได้ฮู้จักจากข้อมูลจากพี่จากน้องที่ส่งเข้ามาให้นี่แหละนะครับ ว่าเป็นราคามันตอนนี้มันอยู่ประมาณเท่าใดนะครับ มันกระเตี้ยงขึ้นดีบ่นะครับ หรือว่าราคามันลดลงหรือดีขึ้นนะครับ ผมก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับ ผมเพราะว่าราคามันในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าทรงๆนะครับ บางพื้นที่ก็กำลังปรับขึ้นนั่นแหละ คือพี่น้องที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาละ เข้ามาบอกนะครับ 2 บาท หรือว่า 2 บาทกว่า แต่ว่านะครับตามลานทั่วไปเพิ่นก็วัดแป้งเนาะวัดแป้งกะบางหม่องกะ2บาท70 80 90 แล้วแต่นะครับ บางหม่องกะ3บาท ก็ขึ้นอยู่กับ การวัดแป้งการตั้ง ราคาของโรงงานนะครับตัวนั้นส่วนนั้นที่พี่น้อง กลุ่มหลายๆจังหวัดที่เฮาเนี่ย นะครับได้นำไปขายตามลานนะครับก็ อาจจะบ่ได้ราคาถึง 27 28 นะครับผมเพราะว่ามันเป็นราคาวัดแป้งของโรงงานนะครับหรือว่าอาจจะ 3 บาทนะครับบางโรงงานนะครับแต่ว่ามันก็เป็น ความมาตรฐานของทางโรงงานเพิ่นนะครับเฮาก็ อยู่ไกลลานเฮาก็ขายให้ลานนะครับผมแต่ว่าก็ขอให้ลานเนี่ยปรับราคาขึ้นแน่นะครับผมปรับราคาขึ้นพอให้เฮาได้ไปได้มานำนะครับผม ก็หวังว่านะครับหวังว่าราคามันจะดีขึ้นกว่านี้นะครับผม ผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดหรือว่าพื้นที่ทางใดเริ่มปรับขยับขึ้นแล้วนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังแล้วนะครับก็เป็นการให้ข้อมูลนะครับของกลุ่มเฮานี่แหละนะครับกลุ่มปลูก มันกลุ่มสวนมันนี่แหละนะครับ เพราะว่าให้ได้รู้จักข่าวสารนะครับ หลายๆจังหวัดนะครับตามลานทั่วไปว่าราคามันยืนอยู่ประมาณเท่าไหร่ผมเชื่อว่า ผู้ที่ฟังอยู่นี่ส่วนใหญ่เลยขายตามลานทั่วไปนะครับผมครับคลิปนี้ก็ถ้าผู้ใดฟังแล้วนะครับถือว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ